คนไม่ชอบทานยา
ครับผม
แมลงสัตว์กัดต่อยถูทา
ทาได้ทาได้ทาได้
คล้ายๆจะเป็นลมคล้ายๆจะเป็นลมดมได้เลย
กลิ่นหอมชื่นใจกลิ่นหอมชื่นใจ ฮะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้เครื่องหมายการค้าตราไทยทิพย์โอสถผลิตจาก ไพล
ครับ
ผสมกับว่านเอ็นเหลือง
ครับ
ครับสรรพคุณของว่านเอ็นเหลืองนะครับหลายๆท่านที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ต
ครับ
ชอบดูเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์เกี่ยวชอบดูเกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตท่องโลก Google นะครับ
สูเอ่อ
search เข้าไปดูได้เลย
ได้ครับ search ก็ไปดูเลย
ครับ สรรพคุณเป็นอย่างไร
ครับผม
นะครับท่านรู้ดีและช่วงนี้ครับลุงครับ
ครับ
เราสองคน สำหรับช่วงสุขภาพดีมีคำตอบมีสิ่งดีๆมาแนะนำท่านกับผลิตภัณฑ์ภายใต้เครื่องหมายการค้าตราไทยทิพย์โอสถสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังปวดเอวปวดเส้นเอ็นตึงปวดเมื่อยตามร่างกายทานยาไม่ได้ก็ต้องใช้ไทยทิพย์บาล์ม
ครับ ครับ ครับ
หากท่านทานยาได้ปกติสมุนไพรไทยทิพย์โอสถทั้งสองสูตรช่วยท่านได้
ทานได้เลยครับ โดยเฉพาะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ชอบแบบนี้
ครับผม
นะครับโอ้ยขออภัยครับ
แบบสูตร แบบสูตรดั้งเดิม
<laughs> สูตรดั้งเดิม
ฮะแบบสูตรดั้งเดิมกล่องละสองร้อยบาท
ครับ แต่คนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ก็ชอบกินแบบแคปซูล
ก็ ครับผม
ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ครับสำหรับเราช่วงนี้สองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเอาไว้ช่วงหน้าช่วงต่อไปค่อยมาเจอมาเจอกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สมุนไพรไทยทิพย์โอสถแม้แต่ไวยพจน์ก็ยังต้องกินประจำเพราะว่า
แต่ก่อนเนี่ย นั่งเนี่ยมันจะปวดมันจะ คือคือพูดตรงๆเลยนะมันจะมีอาการแบบ ปวดตรงก้นกบเนี่ยพอกันจะพูดความจริงให้ฟังความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนี่ยเจ็ดแล้วไม่หลอกไม่ลวงแล้วพูดอะไรพูดตรงๆอันไหนดีก็ว่าดี
ฮะ
ไม่ดีเพราะจะไม่พูดและจะไม่ว่าเขา อันไหนดีเราจะบอกว่าดีโดยเฉพาะคนที่สูงวัยเนี่ย
ครับ
อ่า
อายุหกสิบไปแล้วเนี่ยอย่ามาพูดเลยว่าท่านไม่ปวดไม่เมื่อยโดยเฉพาะลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยคือเราใช้แรงงานมามากพอพอไปหยุดเข้าปุ๊บปั๊บมันก็จะมีอาการไม่ใช่ไม่ใช่หยุดแล้วมันหายปวดนะไอตอนทำงานอ่ะมันมันจะมันกลับดีกว่าไม่ทำงานไม่ทำงานเนี่ยเส้นสายมันจะยืดพอมันยืดแล้วก็เอานี่ไปยืดเส้นซะสมุนไพรไทยทิพย์ของเขาเนี่ยมันแน่นอนเพราะตัวนี้ตัวเดียวนี่กล้ารับรองเลยเนี่ยของดีเราต้องบอกต่อถ้าของไม่ดีไม่ต้องไปบอกเขาถ้าของดีบอกต่อเนี่ยท่านก็ได้บุญได้กุศลในตัวท่านด้วยถือว่าท่านมีโอกาสได้ช่วยเหลือเจือจานคนที่เขาทุกข์ทรมานในการเจ็บปวด
ครับ
ครับ
ร่างกายสมุนไพร ไทยทิพย์โอสถแม้แต่ไวยพจน์ก็ยังต้องกินประจำกินประจำก็หายปวดหายเมื่อยกินแล้วดี มีศีลธรรมกินประจำกินไปเรื่อยๆอาการที่ปวดอาการที่เมื่อยจะหายเรื่อยๆสบายตัว
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ และสวัสดีนะครับพี่น้อง ไทยพุทธมุสลิมทุกท่านนะครับ ผม มีชื่อว่ารนตัวเฮม อยู่อำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราช ก็มีอาชีพเป็นเกษตรกร ทำสวนปาล์มและก็เลี้ยงวัวบางทีคนเราทำงานหนักนี่เนาะก็มีการเจ็บปวด ตามร่างกายฉะนั้นพี่น้องนะครับนี่ผมก็ พูดข้อบอกนะครับเพราะไม่ได้เคนเคนพี่น้องอะไรว่าให้ให้อุดหนุนอะไรไม่ใช่แต่เมื่อเมื่อเขายาเขาดีจริงผมจะอยากจะบอกต่อๆไปว่ายาไทยทิพย์โอสถนะนี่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 ฮ่าฮ่านี่นี่ยานี้ ยาไทยทิพย์โอสถนี่ครับ แก้ปวดเมื่อยปวดอะไรก็คือ ผมว่าผ่านนะครับ